โอเค กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็บอกห่างหายกันไปนานเลยทีเดียว ก็เพราะว่ามีธุระนิดหน่อย ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าอยู่ในเกมอะไร ก็ดูเอาเป็นรูปอะไรทำนั่นก็คือ batman นั่นเองนะครับ โอเค เพิ่งถอดออกมาสดๆ ใหม่ๆเลย เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ New game กันเลย โอเค The Adventure Begin ผจญภัยอันง่าย เฮ้ยถูกเปล่าวะ ถูกเปล่าเนี่ย mission แรก โอเค เดี๋ยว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 ก่อน เร็วเร็วหน่อย เร็วหน่อย เร็วหน่อย เร็วเร็วโอเค เดี๋ยวเรามาดู cutscene กันเลย
Pardon the interruption, Master Bruce, but I need to speak my mind.
ฟังเอาแล้วกันนะ ครับ
A little busy right now, Alfred.
เอาเฟส
8 years since the Batman made an appearance in Gotham.
เป็นคนรายงานนะ ครับ
People out there still think it was Batman that killed Harvey Dent. You're risking too much just to chase down a petty thief.
A petty thief wouldn't have been able to crack the master's safe.
เราจะไปช่วยใครวะ
Master Bruce, I know more than anyone how much that necklace means to you.
ไอ้น้อง ฉันรู้มึง
This isn't about the necklace. She was dusting for fingerprints in the manor, Alfred.
นั่นมันไม่ใช่
Usually it's the cops who dust for prints, not the crooks.
เอา
I want to know what's going on.
ปกติ แล้วก็
Looks like she's in a limo.
เออ เลื่อนหน้าจอเหรอ โอ้ จิบจิบอะไรอีก อะไรวะ มองแค่ในรถเนี่ยนะ รถมันมีอะไรดี
Perhaps she needed a necklace so that she could look nice for a date.
ค่อยๆก็ได้ จ้าแบท
But I'd like to know who her date is.
มาถึงแล้ว
Heads up, the limo is inbound.
ค่อยๆนะเว้ย
Is Selina in the back?
คอยจับแม่งหัดเรือ Take down ลอลอ
Alfred, our cat burglar has chaperones, snipers on the rooftops, and her name is Selina Kyle.
ไป ให้ไปไหนต่อวะ
I'll see if that name comes up in the system.
ให้ไปไหนต่อ ก็บอกมาดี เออ ไปเวอร์เย่ เดี๋ยว หลบก่อนแป๊บ
Is that Batman?
เฮ้ยทำไมมันรู้วะ จะเอาเหรอ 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 เอาเหรอ จะเอาเหรอ ฮิ นี่ นี่ แล้วก็ นี่
Tracking signal stop moving.
โอเค ทกินเซโนโอเค ใช้ได้ ไปเลย อย่า โอ้ยแหลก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  กูอยากได้ปืนมึง
I can pull that sniper down with the grapnel.
มากเว้ย ดึงมันลงมา เอาไม่ให้กูเดินอีก นี่ ตายเปล่า เอาไม่ตายนี่วะ เอา นี่ เอาปืนมาให้กูเนี่ย หลบก่อน batman นี่ โดนชกหน้าไปเต็มๆให้กูขึ้นไปทำไมวะ โอ้ ทางนั้นเหรอ อันนั้นหลอกขัว ไปเลย เอินเมหา กัน เลย
Need to get to a vantage point.
โอเค เรามาซุ่มดูใครก็ไม่รู้นะครับ โอ้ ฝึกบินนี่เอง ไรวัน โอ้ ก็ยังไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่ ก็บินกันไปดี โอ้ อย่างนี้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกัน part หน้านะครับ ภารกิจแรกเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกัน part หน้าเลย โอเค อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยก็ เพราะว่า mission มันเองนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมเลย เดี๋ยวผมจะ ไปเล่น part ที่2เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลย อย่าเพิ่ง ไปไหนนะครับ Subscribe ก่อน โอเค เพื่อไปต่อกัน part หน้า เดี๋ยวเรา จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดี